ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน จะพามาชมแปลงผักแปลงน้อยๆนะคะ เป็นแปลงผักที่ มีพันธุ์ผักหลากหลายมากเลยค่ะ โดยใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ มีจำกัดอะค่ะ ใช้พื้นที่ของราวตากผ้านะคะ เนี่ยค่ะ มีพื้นที่อยู่แค่นี้ค่ะ แต่ดูผักสิคะ เยอะมากๆเลย มาชมกันเลยนะคะว่า แปลงผักแปลงน้อยนี่มีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ มุมแรกเลยนะคะ ก็เป็น พริกค่ะ อันนี้เป็น พริก ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าเผ็ดค่ะ เป็นพริกอิตาลีนะคะ ยาวๆ แต่เผ็ดมากค่ะ เผ็ดเบอร์4ส่วนตรงรั้วตรงนี้ก็จะเป็นต้น แตงกวานะคะ เป็นแตงกวาพันธุ์ลูกใหญ่ ธรรมดาลูกดกมากๆเลยค่ะ แต่พอดี พี่เก็บไปแล้ว ตอนนี้มันก็เลยเหลือแต่ลูกเล็กๆแบบนี้ นะคะ ข้างบน นั้นเป็นกุหลาบนะ แต่ก็มีลูกแตงกวา มีลูกแตงอยู่นะ ลูกใหญ่ๆเพิ่งเก็บไป พอถัดมาก็พริกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็พริกเผ็ดเหมือนกัน ไม่รู้พันธุ์เหมือนกัน แล้วก็มีต้นถั่วค่ะ นี่ อันนี้เป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นผักสลัดนะคะ เอาไว้กินใบ ส่วนลูกเหลืองๆนี่คืออะไร แตงไทยนั่นเองนะคะ กำลังเหลืองแล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้ว เริ่ม หอมๆแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นพันธุ์ลูกกลมๆเล็กๆนะคะ อร่อยมากเลย ส่วนต้นนี้ก็มะเขือเทศเหมือนกัน แต่เป็นพันธุ์ลูกใหญ่ ที่ กินสดๆแบบนี้ค่ะ พอลูก เนื้อเขาจะ หนาๆ เม็ดจะน้อยค่ะ อร่อยมาก นี่ อันนี้ก็เป็นกระถาง นี่เป็นโหระพานะคะ โหระพาไทย อันนี้เป็นกะเพราของ อิตาลีค่ะ บาซิลิโก อันนี้ต้นฟิกนะคะ ที่นี่เรียกว่าฟิกิ แต่บ้านเรารู้จักในนามของฟิกนะคะ อันนี้โรสแมรี่ อันนี้เป็นใบแมงลักค่ะ อันนี้ก็บาซิลิโกกะเพราอิตาลีเหมือนกันนะคะ อันนี้ผักชีไทย เนี่ยค่ะมีดอกแล้ว ผักชีไทยนะคะ นี่ต้นมะละกอค่ะ ลองปลูกใส่กระถางไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่า ครั้งที่แล้วตายไปแล้วต้นหนึ่ง อันนี้จะพยายามรักษาไว้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ นี่ก็มะเขือเทศเหมือนกัน ก็คนละพันนะคะ คนละพันกับเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกัน อันนี้เอาไว้ทำซอสค่ะ นี่ดอกโป๊ยเซียนนะคะ มีสองสี มีสีขาวกับสีแดง นี่ต้นฟิกค่ะ แล้วก็ เห็นไหมคะ ต้นสับปะรด พอดีพี่ซื้อสับปะรดมากินนะคะ แล้วเห็นจุกมันเขียวๆ พี่ก็เลยตัดแล้วลองเอามาเสียบดินไว้ มันก็เป็นนะคะ เป็นแบบนี้เลย สวยด้วย ลองฝั่งนี้บ้าง อันนี้จะเป็น สะระแหน่นะคะ ต้นมิ้นท์ หอมมากๆเลย นี่ใบมะกรูดค่ะ มันเริ่มเสียแล้ว ใบเริ่มเสียแล้วกินไม่ทันค่ะ ใบเขาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวพี่จะต้องตัดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็ต้นมะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้ไว้กินเป็นสลัด หรือไม่ก็ตำส้มตำค่ะ อร่อย อันนี้ก็มะเขือเทศเหมือนกัน ก็อีกพันธุ์หนึ่งอีกเหมือนกัน อันนี้จะหวาน หวานเนื้อแน่น อันนี้เป็นต้นพริกค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกอีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็พริก อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไร พอดีเพิ่ง เอามาลงไว้ เพิ่งจะออกดอกเองค่ะ ยังไม่ออกเม็ด อันนี้ก็เป็นผัก เอาไว้สำหรับทำกับข้าวอะค่ะ ผักที่ต้องเอาไปปรุง ไม่แน่ใจว่ากวางตุ้งหรืออะไรสักอย่าง เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นผักแบบนี้ คะน้าฮ่องกงกวางตุ้งอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จักชื่อ พี่ก็เอาเม็ดมาปลูกไว้ กินไม่ทันหรอกค่ะ เพราะว่า ปลูกหลายอย่างมากเลย อยู่กันแค่2คน พอเวลาเพื่อนเพื่อนมาเจอเพื่อนคนไทยอย่างเงี้ย พี่ก็ เก็บไปฝากเขา อันนี้ก็เป็นผัก อันนี้เป็นผักของอิตาลีนะคะ อันนี้ เวลาทำอาหารเขาก็แค่เอาไป เขาเรียกว่าอะไร ปรุงอาหารไปต้มกับน้ำอะค่ะ แล้วก็ต้มให้เละเลยค่ะ แล้วก็คั้นเอาน้ำออก เหลือแต่เนื้อมันจะช่วยขับถ่ายดีมากเลยค่ะ ผักเนี้ย แต่ว่าพี่จำไม่ได้แล้วว่าชื่อว่าอะไร อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศทั้งหมดเลยนะคะ จะมีพันละต้น คนละพันหมดเลยค่ะ เพราะว่า เลือกแต่ปลูกแต่พันธุ์ที่อร่อยอร่อย อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะเนี่ย ไม่ใช่มะเขือเทศสีแดงบ้านเรา นี่เป็นพันธุ์สีเหลืองอร่อย อันนี้ สีส้ม อ้าวไม่เห็นลูก อันนี้เป็นพันธุ์สีส้มนะคะ พันธุ์สีส้มก็อร่อย อันนี้เป็นพันธุ์สีแดงธรรมดา แต่ว่าลูกใหญ่ อันนี้ก็สีแดงลูกใหญ่แต่เปลือกหนา ตรงนี้ก็มีต้นมะละกออีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นผักสลัด อันนี้เพิ่งจะเอาลงไว้ เพิ่งจะลงไปเอง เพิ่งจะลงดิน แล้วก็มีว่านหางจระเข้นะคะ นี่ว่านหางจระเข้มี3ต้นปลูกใส่กระถาง โรสแมรี่4ต้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้องโอนะคะ ต้องบ้านเราเรียกต้องโอ ที่นี่เรียก เซดาโน แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้บ้าน โอ้ย หนามมะกรูดตำ ตะไคร้บ้านเรานะคะ พี่ปลูกใส่กระถางไว้ งามมากๆเลย อันนั้นไม่แน่ใจว่า ต้นกระชายหรือว่าต้นขิงก็ไม่แน่ใจค่ะ พอดีเอามาเสียบไว้แล้วเขาเป็นหมดเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศคนละพันธุ์นะคะ นี่เป็นพันธุ์ลูกเล็กๆ อันนี้อร่อยค่ะ ลูกเล็กๆ เดี๋ยวให้ดูที่สุกแล้วถึง ข้างในนู่นสีแดงๆ ลูกเล็กๆ พันธุ์นี้จะมี2ต้นนะคะ พันธุ์ลูกเล็กๆเนี่ย เราไม่ได้ตัดเขาค่ะ กิ่งเขาก็เลยยาวทั่วเลย เนี่ยค่ะ ลูกเป็นแบบนี้ ลูกเล็กๆแบบนี้ อร่อยค่ะ กินเล่นๆ อุ้ย เอ้า อันนี้แตงไทย มีอีกลูกหนึ่งแล้วค่ะ หลงมาได้ไงไม่รู้ พี่เข้าใจว่าปลูกไว้แค่ต้นเดียว เอ้า แสดงว่ากิ่งมันเลื้อยมามั้งคะ เนี่ยค่ะ มีแตงไทยอีกลูกหนึ่ง <laughs> อันนี้เป็นต้นมะกรูดนะคะ ที่ครั้งที่เราตัดใบเก็บใส่ตู้เย็นไป แล้วตอนนี้เขาแตกใบมาเต็มเลย อันนี้ก็เป็น ใบตั้งโหบ้านเรา หรือว่าเซดาโน่นะคะ อันนั้นเป็นแมงลักค่ะ แมงลัก อันนี้มะเขือ มะเขือลูกสีขาวอะค่ะ ไม่รู้ เขาเรียกว่ามะเขือไทยนะคะเนี่ย ลูกสีขาวๆอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ลงช้าค่ะ เพราะว่าตอนนั้นพี่เป็นโควิดเนาะ พี่ก็เลยไม่ได้ลงช้า เขาก็เลยออกลูกช้า นะคะ ตอนนี้ออกลูกเล็กๆแล้ว มีสองลูก กำลังจะออกมาอีกนะคะเนี่ย อันนี้เป็นผักกวางตุ้งใช่ไหม มันเขาเรียกอะไรผักกาดเขียวอะค่ะ แต่พอปลูกแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้นผอมๆแห้งๆอย่างนี้ก็ไม่รู้ ไม่สวย อันนั้นเป็นต้น กระเทียมนะคะ ต้นกระเทียม อันนี้น่าจะเป็นกิ่งของแตงไทยเมื่อกี้นี้ เนี่ยมันเลื้อยมา อันนี้เป็นพริกนะคะ อันนี้พริกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เผ็ดอีกอะค่ะ นี่ต้นกระเทียม แล้วก็ผักกาดเขียว อันนี้ก็มะเขือ มะเขือสีขาวนะคะ ปลูกไว้3ต้นค่ะ มะเขือสีขาว นี่ค่ะ แล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้แตง ไม่รู้ทำไมเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแตงพันลูกยาวนะคะ แต่ สงสัยใกล้จะตายแล้ว เพราะว่าอันนี้ออกดกมากเลยค่ะ เก็บกินไปเยอะแล้ว จนเขาเริ่ม มันแก่แล้วอะ เดี๋ยวก็ได้ทิ้งแล้วค่ะ อันนี้มะเขือเทศ อันนี้เป็นพริกระฆังอะค่ะ พริกหวาน เก็บไป 3-4 ลูกแล้ว อันนี้เพิ่งออกใหม่ค่ะ ลูกเล็กๆเลย อันนี้เป็นพริกไทยนะคะ อันนี้พริกพันธุ์ไทย เอาเม็ดมาจากบ้านเรา เริ่มแดงแล้ว อันนี้เป็นพริกของที่นี่ค่ะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อันนี้ อันนี้เป็นพริกหวาน ซึ่งอันนี้เก็บไปหมดแล้ว เหลือแต่ต้น รอยยังอยู่เลย รอยเก็บ อันนี้เป็นพริก ไม่แน่ใจ แต่เผ็ดมากเลยค่ะ อันนี้ พริกกะเหรี่ยง น่าจะพริกกะเหรี่ยงนะคะ นี่ อันนี้เป็น แมงลักค่ะ ส่วนอันนี้ นี่ ต้นนี้ พุทราจีนนะคะ เนี่ย พุทราจีน เดี๋ยวพอกลับไทยพี่จะเอา แอบเอาใส่กระเป๋าไป เอาไปปลูกบ้านเรา อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ แล้วก็ อ้าว ผักชี ผักชีทำไมมาขึ้นอยู่ตรงนี้ได้ไม่รู้ สงสัยเม็ดมันกระเด็นมา ก็หมดแล้วค่ะ เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ อ้าว เหลือแตงอีกต้นหนึ่งที่ไม่ได้แนะนำเขา อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะ หมดแล้วค่ะ พื้นที่ได้คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะ ดูสิ พื้นที่มีอยู่หน่อยเดียว ปลูกทุกอย่างที่ชอบอะค่ะ ปลูกทุกอย่างที่ชอบกิน อย่างละนิด อย่างละหน่อย ก็เท่านี้ก็เก็บกินได้นานเลยนะคะ เนี่ย เหมือนพริกก็เก็บแช่ตู้เย็น ไว้กินได้เป็นปีเลยค่ะ เพราะว่า ดกมากๆเลยค่ะพริก เนี่ยค่ะ ให้ดู รวมๆนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นราวตากผ้าค่ะ ใช้พื้นที่อย่างประหยัด บริหารทรัพยากรได้ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พี่ต้อง ขอเก็บผักไปทำอาหารก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าพี่จะ พาไปชมอะไร กรุณาติดตามรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ